สวัสดีครับ ช่องลุงใจกล้านะครับ วันนี้ลุงใจกล้ามากางเต็นท์ที่ บี เอ็ม Camping อยู่ที่เขื่อนมูลบนจังหวัดนครราชสีมานะครับ ดูสภาพโดยรอบของแคมป์นะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน สำหรับ งานนี้เป็นงานปิดนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆ นะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันมากางเต็นท์คาดว่าตอนเย็นๆก็ประมาณ ยี่สิบห้า เต็นท์นะครับ ก็เป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งของ การเที่ยวแบบแคมปิ้งของเพื่อนๆลุงใจกล้านะครับ ทางเข้าค่อนข้างจะลำบากนิดนึงฮะแต่ถ้าเป็นเครื่องรถ โฟร์ wheel ยกสูงก็จะสบายหน่อย วันนี้ลุงใจกล้าเอารถเพื่อนมานะครับ เป็นรถ กระบะ standard นะครับ มาตรฐาน เพราะฉะนั้นก็มีติดบ้างบางส่วนก็เข็นกันนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีให้สนุกสนานกันสำหรับการแคมปิ้ง ทางค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่สนใจที่จะมากางเต็นท์ที่ บี เอ็ม Camping ก็เชิญนะครับ วิวทิวทัศน์สวยมากครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นฟูจิเมืองไทยก็ยังได้ครับ ดูสภาพของฟูจิเมืองไทยนะครับ นี่ครับ โอเคครับลุงใจกล้าก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ลุงใจกล้าด้วยนะครับ